ข้างล่างสักนิดหนึ่งที่จังหวัดลพบุรี โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ครับดำเนินการปรับเพิ่มการระบายน้ำซึ่งจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 กันยายนนี้ครับ นายชูพงศ์ อิศรัตน์นะครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ได้ออกหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 17 กันยายน 2568 เรื่องแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฉบับที่ 6 โดยสถานการณ์น้ำณวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะครับเวลา 6 นาฬิกา เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำ 605 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 63% ของน้ำไหลลงอ่าง 599 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 52 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปริมาณการระบายน้ำครับอยู่ที่ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 17 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจากการติดตามและคาดการณ์ปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้านเหนือเขื่อนครับยังมีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์จะดำเนินการปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเดิมอัตรา 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอัตรา 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยเพิ่มขึ้นในอัตราวันละ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนนี้เป็นต้นไปครับ
ซึ่งก็จะมีการปรับนะคะ วันที่ 17 กันยายนนี้ค่ะ เพิ่มการระบายน้ำเป็นอัตรา 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที วันที่ 18 กันยายน เพิ่มการระบายน้ำเป็นอัตรา 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และวันที่ 19 กันยายน เพิ่มอัตราการระบายน้ำเป็น 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อทรัพย์สินของประชาชน จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักจะเพิ่มขึ้น จากเดิมอีกประมาณ 1.3 เมตรถึง 1.5 เมตรค่ะ โดยระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ยังอยู่ในลำน้ำที่ไม่เกิดสภาวะน้ำล้นตลิ่งแม่น้ำป่าสัก จึงขอให้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนนะคะ ในพื้นที่ได้รับทราบและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปนั่นเองค่ะ